สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Kosol Channel กับรีวิวสดๆนะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวแกะกล่อง box set ใน รองเท้า Adidas นะครับ ซึ่งถอยมาเมื่อกี้เองนะครับก็เหมือนเดิมครับ รีวิวสดๆ ซื้อเองรีวิวเองนะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็ซื้อรองเท้ามาสองคู่ เหตุผลที่ซื้อสองคู่ก็คือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าซื้อหนึ่งคู่เนี่ยก็จะได้ทั้งอีกคู่หนึ่งก็ต้องลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่เลยนะครับ ก็เลยตัดสินใจเลือกซื้อ สองคู่เลยนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยราคาเต็มก็ตามนี้แหละนะครับ แต่เราเราซื้อเต็มแต่ได้ทั้งสองคู่ดีกว่านะครับ ก็เลยวันนี้จะมาแกะกล่อง box set กันนะฮะ วันนี้เอาคู่แรกก่อนแล้วกันนะครับ ผมเอาคู่เหมือนกันเลยนะครับ นี่ เป็นสีดำนะครับ อ่ะสีดำนี่ สีดำนะครับ เดี๋ยวขอปิดกล่องแล้วกัน เราวาง อันนี้คือ รองเท้า Adidas นะครับ สีดำ นะครับ ราคาจริงก็คือ สามพัน บาท นะครับ ลดขึ้นหนึ่งก็คือเหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นะ Adidas นะครับ นี่ ต้นส้นตรงเนี้ยที่ผมชอบก็คือมันจะเป็น อ่า เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าส้นคือนุ่มอ่ะ นั่งเออคือ ใส่แล้วนุ่มส้นเท้านะครับ เป็นสีดำนะครับ รุ่นนี้สีดำ นะครับ จริงผมก็ชอบสีขาวนะครับ แต่แต่เดี๋ยวอีกคู่เป็นสีขาวนะครับ แต่คนเลือกสีดำก็คือ รุ่นรุ่นที่ลดอ่ะคือมันรุ่นสีนี้มีสองสีนะครับ ก็เลยถอยมาเลยก็แต่ก็สวยดีนะฮะ นะ Adidas นี่ ฝาก็ตัดลาย สีนะครับ ตัวข้างใน นะ มันนุ่มดี นุ่มดีทุกคนดูดิ นี่มันนุ่มดี กดเลย กดได้ นะครับ อันนี้คือ รองเท้า Adidas คู่แรกที่ จริงนี่คือคู่ที่สองที่ผมเพิ่มเติมนะครับ มาดูอีกคู่หนึ่งนะฮะ อีกคู่หนึ่ง นะครับ อีกคู่หนึ่งเป็นสีขาว นี่ สีขาวก็สวยนะทุกคน นี่ สีขาว Adidas นะ ผมชอบสีขาวเพราะว่าเวลาใส่มันเด่นดี นะ ผมชอบลายลายสีนะครับ สวยดีอย่างที่อย่างที่บอกนะครับนะส้น จะนุ่มนะฮะ นุ่ม นุ่มมากๆนะครับ เวลาใส่มันก็จะ สบายส้นเท้าเรา นะครับ นี่นุ่มเลย นะครับ กดลง นะครับ ก็ซื้อมาสองคู่ Adidas นะครับ นี่สีขาวที่ผมชอบ นะทุกคน เนี่ยลายสีชอบลายอย่างนี้แหละ เห็นชัด แต่ถ้าเป็นสีดำนะมันมันก็เห็นอยู่เหมือนกัน เนี่ยที่ผมให้ดูสองคู่เลย นะครับ ซื้อมา ทั้งหมดนี้ สามพัน บาทนะครับ เพราะว่าลดครึ่งราคานะ ถ้าราคาเต็มราคาเต็มก็คือ หกพัน บาท นะครับ ก็เลย อ่า ซื้อมานะครับ นี่ครับ สามพัน บาท ผลิตจากประเทศอินโดนะครับ อืม นี่ฮะ อ่าดูส้นเท้าสีขาว ถามว่าทำไมคำว่าสีขาวมันเปื้อนง่ายใช่ไหมครับ แต่ลักษณะจริงๆเนี่ยผมชอบสีขาวคือมันเด่น เด่นแล้วก็มีลายขีดเส้นของ Adidas มันเด่นชัดดี สวยดี นะครับ ดูด้านข้างดูด้านข้างก่อน เห็นด้านข้างนะครับ มันสวยดีผมชอบนะครับ ยิ่งสีขาวนะครับทำไมถึงเลือกสีขาว หนึ่งเด่น สอง ยิ่งสีขาวยิ่งเรายิ่งอยากดูแล ถ้าเปื้อนหน่อยมันก็เราอยากอยากดูแลเป็นพิเศษอ่ะใช่ไหมครับ นะอันนี้คือ สาเหตุผลที่ผมเลือกมานะครับ แล้วก็มารีวิวให้กับทุกคน ได้ตัดสินใจซื้อกันนะครับ นี่ ผมว่าสวยดีนะทุกคนสวยมากๆนะครับ ใครที่สนใจรีบไปซื้อตอนนี้นะครับนะถ้าซื้อคู่เดียวเนี่ยมันจะลดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะลดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราซื้อสองคู่ คู่นี้ก็ต้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คู่นี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราเอาส่วนลดดีกว่านะครับ อีกหน่อยเราก็ต้องได้เพิ่มซื้ออันที่สองที่สามอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเหมาจัดมาสอง คู่เลยนะครับ วันนี้ช่อง Kosol Channel กับรีวิวสดๆนะมีของดีๆมาแนะนำนะให้กับทุกคนได้เลือกซื้อกันนะครับ ใครอยากซื้อก็ไปซื้อที่เซ็นทรัลได้นะครับ นะโอเค วันนี้ก็รีวิวแค่นี้แล้วกันนะ ฝากกดติดตามช่อง Kosol Channel แล้วกันกับรีวิวสดๆ ซื้อมารีวิวเองจัดเองครับผมไม่มี ใครซื้อให้มารีวิวนะครับ ในช่องนี้รีวิวสดๆนะตาม ตามคนที่ซื้อมารีวิวเองนั่นแหละนะครับ สำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ